8 พฤษภาคม ปี 2013
Set the pace when I'm running.
เซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันได้ประกาศข่าวสำคัญที่ทำให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั่วโลกช็อกไปตามๆกัน ว่าเขาจะวางมือจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้ และต่อมาในวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2013 นักเตะผู้เป็นตำนานอย่างพอล สโคลก็ได้ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการ
ผมอยากจะบอกพวกคุณว่าเมื่อเรามีช่วงเวลาที่เลวร้าย ทุกๆคนที่สโมสรแห่งนี้ยืนข้างผม เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกๆคนที่นี่ยืนข้างผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรา
เซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันกล่าวในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในวันสุดท้ายของเขา 1 กรกฎาคม ปี 2013 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแต่งตั้งเดวิด มอยเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนเซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันที่อยู่กับสโมสรมานานถึง 26 ปี เดวิด มอยเป็นผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันมาแล้ว 11 ปี มีผลงานโดดเด่นที่สุดคือการพาทีมเข้าไปเล่นรอบคัดเลือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและได้เข้าชิง FA คัพได้ 1 ครั้ง รวมถึงพาทีมจบอันดับกลางตารางได้อย่างต่อเนื่อง มอยเป็นผู้จัดการทีมที่ขึ้นชื่อในด้านการวางระบบทีมและการสร้างรากฐานสโมสรในระยะยาว แม้จะไม่ประสบความสำเร็จมากมายในแง่ของจำนวนถ้วยรางวัล แต่เขามีส่วนสำคัญในการพัฒนาศักยภาพนักเตะในทีมโดยเฉพาะผู้เล่นเยาวชน ทั้งนี้มอยได้รับการจัดอันดับให้เป็น1 ใน 3 ของผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์ ซึ่งทำผลงานได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รองจากเซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันและเคนนี่ ดักกิต
เดวิด มอยส์เป็นคนที่นิยมแผนการเล่นแบบแบ่งส่วนในการฝึกซ้อมของเขา จะเน้นให้ผู้เล่นคุมพื้นที่ของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ในรูปแบบนี้จะแบ่งพื้นที่ในการเล่นออกเป็นตารางสี่เหลี่ยม 24 ส่วนเท่า ๆ กัน ดังนั้นผู้เล่นเกมรับก็จะดันขึ้นสูง ผู้เล่นด้านกว้างก็จะถ่างออกไปริมเส้น และผู้เล่นในเกมรุกหมุนเปลี่ยนตำแหน่งกัน
ไมเคิล ค็อกนักวิเคราะห์ฟุตบอลชาวอังกฤษได้วิเคราะห์ไว้ แม้จะเริ่มต้นได้ดีด้วยการคว้าโล่คอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยการชนะวีแกนแอตเลติกไป 2-0 ทว่าหลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของเดวิด มอยกลับทำผลงานได้ย่ำแย่ โดยการเปิดฤดูกาลมา 6 นัดแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บคะแนนไปได้เพียง 7 คะแนน และอันดับตกไปอยู่ที่ 12 เป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบ 24 ปีของสโมสร โดยจากสถิติระบุว่าในช่วงเวลาที่เดวิด มอยคุมทีมเพียงครึ่งฤดูกาลเขาเสียแต้มไปมากกว่าที่เซอร์อเล็ก เฟอร์กูสันเคยเสียทั้งฤดูกาลเสียอีก รวมถึงการบุกไปแพ้ 2 คู่ปรับสำคัญอย่างลิเวอร์พูล 0-1 และแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างยับเยิน 1-4 รวมถึงการแพ้ในบ้านต่อเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 1-2 ซึ่งเป็นการแพ้คาบ้านต่อเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1978 และแล้วเดวิด มอยก็ทนไม่ไหวจึงต้องทำอะไรสักอย่าง นั่นก็คือการเซ็นสัญญากับอดีตลูกทีมที่เอเวอร์ตันอย่างมาริยาน เฟลไลนี่ เฟลไลนี่ย้ายมาในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายด้วยราคา 27.5 ล้านปอนด์ การเซ็นสัญญากับเฟลไลนี่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความหวังว่าฟอร์มการเล่นของทีมจะกลับมาดีอีกครั้ง แต่แล้วผลงานของยูไนเต็ดก็ยังคงย่ำแย่ต่อเนื่อง ในเดือนธันวาคมปี 2013 มอยพาทีมแพ้คาบ้าน 2 นัดรวดต่อเอเวอร์ตันและนิวคาสเซิลซึ่งเป็นการแพ้ในบ้านต่อเอเวอร์ตันเป็นครั้งแรกในรอบ 21 ปี และแพ้ในบ้านต่อนิวคาสเซิลเป็นครั้งแรกในรอบ 41 ปี รวมถึงทำลายสถิติการแพ้คาบ้าน 2 นัดติดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2001-2002 ส่งผลให้ยูไนเต็ดตกไปอยู่อันดับ 9 ของตารางหลังจากการเล่นไปแค่ 15 นัด ตามหลังทีมอันดับ 1 อย่างอาร์เซนอลถึง 13 คะแนน ตามด้วยการตกรอบ FA คัพในเดือนมกราคมปีต่อมา ด้วยการแพ้คาบ้านต่อสวอนซี 1-2 ซึ่งเป็นการแพ้คาบ้านต่อสวอนซีครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร และยังตกรอบรองชนะเลิศลีกคัพจากการแพ้จุดโทษซันเดอร์แลนด์ 24 มกราคม ปี 2014 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีนั้นเซ็นสัญญากับผู้เล่นฝีเท้าดีอย่างฮวนมาต้าเข้ามาเสริมทีมในเดือนมกราคม ด้วยค่าตัวถึง 37.1 ล้านปอนด์เพื่อหวังมายกระดับทีมให้ดีขึ้น ผมคิดว่าผมสามารถเล่นได้ 3 ตำแหน่ง ยืนอยู่หลังกองหน้า ยืนอยู่ทางกราบซ้ายคือตอนที่ผมย้ายมาเชลซีใหม่ๆ และการฤดูกาลนี้ผมก็ได้มีโอกาสยืนอยู่ทางขวาคือกัน แต่สำหรับฤดูกาลที่ดีที่สุดของผมในอาชีพค้าแข้งของผม จนถึงตอนนี้ก็คือการอยู่หลังกองหน้า แต่จะเล่นในตำแหน่งไหนมันก็บ่สำคัญตราบใดที่ผมได้ลงสนาม ผมอยากสิคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มันเป็นถ้วยที่ดีที่สุดสำหรับนักเตะที่เล่นในประเทศนี้ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเชื่อว่าเราสามารถคว้าแชมป์ได้ทุกรายการ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่ ผมยังหนุ่มยังแน่น และก็โชคดีที่คว้าแชมป์มาได้แล้วหลายรายการ แต่ผมก็ยังต้องการที่จะคว้ามันมาให้ได้อีก โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นสนามที่น่าเหลือเชื่อ ผมเคยมาเล่นอยู่นี่แล้ว 2-3 เที่ย แต่นั่นก็เป็นในฐานะทีมฝั่งตรงข้าม มาตอนนี้ผมสิได้ลงเล่นในสนามเหย้าแห่งนั้นแล้ว มันเป็นอีหยังที่แตกต่างออกไป แต่มันก็เป็นอีหยังที่ยอดเยี่ยมมาก เพราะผมฮู้ดีว่าแฟนๆที่นั่นยอดเยี่ยมขนาดใด มาต้าให้สัมภาษณ์กับ MUTV ในวันที่เปิดตัว แต่แล้วผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไม่เป็นอย่างที่หวัง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผลงานย่ำแย่อีกมากมาย เช่นการแพ้คาบ้านทั้งสองนัดกับคู่อริอย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ ตามมาด้วยการแพ้ในลีกต่อเนื่องให้กับสโต๊กซิตี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แถมยังตกรอบก่อนรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกจนมีข่าวลือว่าเดวิด มอยให้กองหลังตัวเก่าอย่างลีโอ เฟอร์ดินานด์ศึกษาวิธีการเล่นของฟิล จากิวก้ากองหลังรุ่นน้องในทีมชาติทำให้เฟอร์ดินานด์เกิดความไม่พอใจ
เขาเป็นนักเตะที่ดีมากๆ แต่ผมบอกได้เลยว่าเดวิดไม่เคยเปิดวิดีโอของเขาให้ผมทำตาม ผมไม่รู้ว่ากระแสข่าวนี้มันมาจากไหนนะ มันคงเป็นการกูเรื่องขึ้นมาเฉยๆแหละ แต่ถ้าถามว่าเราเคยมีปากเสียงกันบ้างไหม มันก็มีจริงๆนั่นแหละ เราโต้เถียงกันบ้าง เรามีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่องกับแนวทางที่เขาได้วางไว้ อย่างเช่น การเซตบอลมาจากกองหลัง ซึ่งมันมีรายละเอียดที่เขาต้องการบางอย่างที่เราไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ แต่ในโลกของฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละ ผมว่าเขาก็คงเคยเจอสิ่งแบบนี้มาจากนักเตะคนอื่นๆ ผมคิดว่าเราคงไม่ใช่คนแรกๆ และคนสุดท้ายหรอกที่จะมีปัญหาในแบบนี้
เฟอร์ดินานด์ให้สัมภาษณ์ในปี 2020 หลังจากเลิกเล่นไปแล้ว 20 เมษายน ปี 2014 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวบุกไปเยือนเอเวอร์ตันและเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป 0-2 ซึ่งเป็นการพ่ายแพ้เอเวอร์ตันทั้งเหย้าเยือนในลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 41 ปี และในวันนั้นเองก็เป็นการคุมทีมยูไนเต็ดเป็นนัดสุดท้ายของเดวิด มอย 22 เมษายน ปี 2014 บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงมติปลดเดวิด มอยออกจากตำแหน่งเป็นทางการ โดยยูไนเต็ดอยู่ในอันดับ 7 ของตาราง และไม่ผ่านเข้าไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 19 ปี เนื่องจากเหลือการแข่งขันอีก 4 นัดเท่านั้น มอยได้ทำหน้าที่เพียงแค่ 10 เดือนเท่านั้น ถือเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีระยะเวลาการคุมทีมน้อยที่สุดเป็นอันดับ 3 ตลอดกาล และน้อยที่สุดในรอบ 82 ปี สุดท้ายกระแสกดดันจากสังคมจึงบีบบังคับให้สโมสรไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องปลดเดวิด มอยออกจากตำแหน่งปิดฉากการคุมทีมเพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น
ผมได้มองย้อนกลับไป ผมยังรู้สึกเสียใจอยู่ที่อำลาเอเวอร์ตัน เพราะผมทิ้งทีมและนักเตะที่ผมสร้างขึ้นมา แต่ผมก็ไม่ได้เสียใจที่เลือกไปอยู่แมนยูไนเต็ดหรอกนะ ในโลกของฟุตบอลบางทีคุณต้องตัดสินใจ
เดวิด มอยให้สัมภาษณ์หลังจากยุติเส้นทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปการล่มสลายของยุคทองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด part 2ด้วยนะครับ